ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ADV 350 ของทาง Honda นะครับ ก็เรามาดูกันองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 350 cc นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ ด้วยหม้อน้ำนะครับ ก็ระบบโช้คหลังนะครับ เป็นระบบโช้คของโชว่านะครับ มี sub tank ให้ด้วยนะครับ ส่วนระบบรองรับน้ำหนักข้างหน้าเป็นระบบโช้คแบบ upside down ของโชว่าเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ระบบดูโดยรวมนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอัตราการวิ่งหรือใครลองวิ่งเทียบกับ Forza 350 มาดูแบบว่า อันไหนจะอัตราการ torque การออกตัวดีกว่ากันนะครับ ลองดูนะลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับรอหรือสามารถสอบคอมเมนต์เข้ามา แบ่งปันความรู้นะครับ แชร์ประสบการณ์ให้กันได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบแบบ touring นะ ผมว่า ADV 350เนี่ยตอบโจทย์นะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราลองมาถามพนักงานขายกันดีกว่าว่าราคาโดนใจวัยรุ่นไหมนะครับ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราลองถามดูนะครับ เดี๋ยวพนักงานขายยังไม่มาเลย โอเคมาพอดีแล้วนะครับลองสอบถามดู ผมจะสอบถามว่าตัวเนี้ย ADV 350 เนี่ยราคาเท่าไหร่ เงินสด ราคาถูกใจไหมแบบไหนหรือว่าราคายังไง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผม
ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 184,900 นะคะ
140,000
184,900
84,900
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้รวมจดทะเบียนพรบนะคะ จะเป็นราคาเงินสดเลย ถ้าดาวก็จะเริ่มต้นดาวที่ 10% หรือว่าถ้าลูกค้ามีเครดิตดี
10% อ่าฮะ
ใช่ เหมือนกับว่าผ่อนรถอยู่ผ่อนบ้านอยู่ ไม่เคยค้างไม่เคยล่าช้าสามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย
อ่าฮะ โอ้โหโอ้เยี่ยมเลยนะครับ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ อันนี้คือราคาแบบถูกสุดแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ขายราคาทุนเลย
ราคาต้นทุนเลยนะครับ
ใช่
มีจำนวนจำกัดด้วย
ตอนนี้มีรถอยู่ 3 คันค่ะ ตอนนี้ถ้าสนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้เลย
อ่าฮะ
ที่ทรงเกษมยนต์ฮอนด้าทุกสาขาเลย
อ๋อ ตอนนี้ รถมีอยู่3คัน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะสอบถามก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร
098 992 0953โทรมาได้เลยค่ะ
โอเคโทรมาสอบถามได้เลย Honda ทรงเกษตรยนต์
ใช่ค่ะสาขาบขสใหม่
ข้างบีควิก
ข้างมีคลิกตรงข้ามบขสใหม่
โอเคนะครับ ราคานี้โดนใจมากนะสำหรับตอบโจทย์วัยรุ่นเลยนะครับคือราคานี้คือราคาแบบต้นทุนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไม่บวกเวทไม่บวกอะไรเลย
ใช่ค่ะคือราคา
คือขายราคาต้นทุนเลยรับมาแบบไหนขายแบบนั้น
ทุนเลย ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห สุด
ฟรีทะเบียนพรบประกันรถหายด้วยนะคะ1 ปี
อ้าว ฟรีประกันพรบ
ใช่กรณีเงินสดจะฟรีจดทะเบียนพรบประกันรถหาย
คือจ่ายราคานี้เลย
ใช่ถ้าเงินสดถ้าฟรีดาวน์คือไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
อืม
ทำเรื่องจบถ้าฟรีดาวน์สามารถรับรถได้เลย
อืม
ผ่อนสูงสุดได้ถึง60งวด
อือฮึ60งวด
5ปี
โอ้ถือว่าเยอะนะ เอ้ยเหมือน
เท่ากับรถยนต์เลย
เกือบเท่ารถยนต์เลยนะครับโอ้โห รถยนต์มันก็ประมาณ 72งวด
72
อือหือ คือถ้าเงินสดก็คือราคานี้เลย รวมจดทะเบียนไหม
ใช่ ไม่รวมค่ะจดทะเบียนต่างหากจดทะเบียนอีก 2,000ใช่
อ๋อจดทะเบียนก็อีกเท่านี้ มีฟรีอะไรไหมถ้าเงินสด
ถ้าเงินสดมีฟรีโอน
มีฟรีโอน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเงินผ่อนคนไม่มีเครดิต ไม่มี อะไรเลย
ถ้าสมมติใช่ถ้าสมมติคนไม่เคยมีสินเชื่อเลย อย่างน้อยก็จะต้องเริ่มดาวน์ที่ประมาณ15%ขึ้นไป
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คืออันนี้คือราคาต้นทุนถือว่าดีแล้วนะที่ขายราคาต้นทุนนะบางที่ก็อาจ จะมีบวกเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตรงนี้ตอบโจทย์เลยราคาต้นทุนมีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่3คัน
3 คันค่ะ
โอเค
สีดำหมดเลย
สีดำหมดเลยนะครับสีนี้หมดเลย โอเค
ตัวนี้เป็นตัว standard นะคะ
โอเคนะครับ ก็ใครมีอะไรก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0989920953 นะครับ ไลน์ได้ไหม
ลายได้ค่ะ
โอเคนี่นะครับ ID Line นะครับเดี๋ยวผมบอกนะครับ ID Line นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ID Line 0649350151 นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยกับเบอร์โทรนะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยรถอยู่ที่ข้าง B Quick
ใช่ทรงเกษตรยนต์สาขาบขสใหม่
โอเคตรงข้ามบขส.ใหม่เลย
search หาได้เลยค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับผมพนักงานครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ โอเคนะครับก็ใครมีอะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ADV นะครับราคา ต้นทุนเลยโอ้โหตอบโจทย์เลยนะครับตอบโจทย์ วัยรุ่นหรือ คนมีอายุนะครับที่ชอบใน การขับรถ แบบ touring นะครับ ADV 350 ตอบโจทย์เลยนะครับ ระบบรองรับน้ำหนัก โช้คหน้า Upside Down นะครับของโชว่านะครับ หลังก็ของโชว่านะครับ sub tank นะครับ ABS นะครับ ตัวนี้จะเป็น ABS นะครับ โอเคนะครับ ระบบเครื่องยนต์ หรือการขับขี่ ใครที่เคยขับ Forza เทียบกับ ADV 350 ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแชร์ประสบการณ์ให้กันได้นะครับว่าตัวไหน ในการออกตัวดีกว่ากันหรือพอๆกันนะครับ แล้วแต่ละคนนะครับชอบสไตล์ไหนนะครับ บางคนก็ชอบ Forza บางคนก็ชอบ ADV ไม่เหมือนกันนะครับ เรา ไม่ว่ากันนะครับ ก็สามารถมาแชร์แบ่งปันความรู้ กันได้นะครับ แต่ราคาโอ้โหผมบอกไว้เลยนะครับ ราคาต้นทุนนะครับ สามารถ ดาว มาดูตารางดาวกันเลยนะครับนี่นะครับ มีเครดิต นะ ดาว 18,500 นะครับ ยอดจัดนะครับดูนี่นะครับ ฟรีประกันพรบ นะครับ ฟรีเลยนะครับเนี่ยทะเบียนประกันพรบประกันรถหายนะครับ ไม่ใช่ประกันอุบัติเหตุนะครับ ประกันรถหายนะครับ ฟรีนะครับนี่ ดูเลยนะครับ โอเค ส่วนรายละเอียดก็สามารถเข้ามาสอบถามเขาได้นะครับ ที่หจก.สงเกษตรยนต์นะครับ ข้างบีควิก ตรงข้ามบขส.ใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบ ADV 350 ก็สามารถเข้ามา สอบถามได้นะครับ เข้ามาชมมาดูได้นะครับ ที่สาขา ที่ Honda หจก.ทรงเกษตรยนต์นะครับ ข้างบีควิกตรงข้ามบขส.ใหม่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ